สวัสดีค่ะนุ้ยจะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุระดับ 3 โซนร้อนโนอึลกันนะคะฉบับที่ 11 ค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะมาฟังอัปเดตกันนะคะนุ้ยจะชี้แจงนิดนึงนุ้ยจะให้เพื่อนๆดูภาพถ่ายนะคะดาวเทียมพายุระดับ 3 โซนร้อนโนอึลนะคะข้อมูลวันที่ 18 กันยายน 2563 เวลา 12 นาฬิกาก็คือเวลาเที่ยงตรงบ้านเรานะคะโนอึลได้ขึ้นฝั่งที่เมืองดานังประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเวลา 7 นาฬิกาคือ 7 โมงเช้านะคะและตอนนี้มีศูนย์กลางอยู่บริเวณแขวงสุวรรณเขตประเทศลาวค่ะ ด้วยความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางนะคะ75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะและคาดว่าจะออกจากประเทศเวียดนาม ประเทศลาวและเข้าสู่บริเวณภาคอีสานของไทยนะคะช่วงบ่ายวันนี้ค่ะหน้าด่านแรกที่จะได้ เจอกับโนอึลนะคะคือจังหวัดมุกดาหารค่ะพายุ โนอึลห่างจากจังหวัดมุกดาหารประมาณ160 กิโลเมตรค่ะขอให้พี่น้องภาคอีสานนะคะเตรียมรับมือกับโนอึลด้วยนะคะระวังด้วยนะคะ อัปเดตมาบอกนุ้ยได้นะคะว่าสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะคะจากรูปเป็นแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะประจำวันศุกร์ที่ 18 กันยายน เวลา 6 นาฬิกานะคะ 6 โมงเช้าถึงวันเสาร์ที่ 19 กันยายนเวลา 6 โมงเช้าเช่นเดียวกันค่ะสีแดงก็คือแสดงถึงจังหวัดที่ฝนตกหนักมากนะคะส่วนสีเหลืองก็แสดงถึงจังหวัดที่ฝนตกหนักค่ะสีแดงจะเป็นแถบอีสานทั้งหมดนะคะรวมทั้งภาคตะวันออกด้วยบางจังหวัดได้แก่จังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีนะคะ นครนายกจันทบุรีระยองและก็ตราดค่ะ ส่วนภาคเหนือรวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะก็ได้แก่แม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรระนองพังงากระบี่ค่ะและตอนนี้นะคะเรามาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพร้อมๆกันเลยค่ะพายุระดับ 3 โซนร้อนโนอึลนะคะมีผลกระทบจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2563 ฉบับที่ 11 นะคะลงวันที่ 18 กันยายน 2563 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ 18 กันยายน 2563 พายุระดับ 3 โซนร้อนโนอึลนะคะปกคลุม บริเวณเมืองสาละวันประเทศลาวตอนกลางโดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 200 กิโลเมตรทางด้านตะวันออกของจังหวัดมุกดาหารหรือที่ละติจูด 16.3 องศาเหนือลองจิจูด 6.8 องศาตะวันออกค่ะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ พายุนี้ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองดานังประเทศเวียดนามตอนกลางนะคะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันนี้ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดมุกดาหารนะคะ ในบ่ายวันนี้ค่ะ 18 กันยายน 2563 หลังจากนั้นนะคะ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับ 2 Depression ค่ะ ในระยะต่อไปทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมแรงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ระวังอันตรายจากลมแรงนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยค่ะ จังหวัดที่คาดว่าพื้นที่จะได้รับผลกระทบมีดังนี้นะคะ ในช่วงวันที่ 18 ถึง 19 กันยายน 2563 บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรีค่ะ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ วันที่ 20 กันยายน 2563 บริเวณที่มีฝนตกหนัก ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี และชัยนาทค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้นะคะ ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันนะคะ ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนนะคะและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรก็ขอให้ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังและควรงดการเดินเรือจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2563 ค่ะจึงขอให้ประชาชนนะคะติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะและสามารถติดตามข้อมูลที่ได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะและถ้ามีอัปเดตจากกรมอุตุนิยมวิทยามานะคะนุ้ยจะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันค่ะตอนนี้นะคะนุ้ยขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย